ร่วมส่งความสุขท้ายปีกับโปรโมชั่นดีๆจาก Amado ด้วยสินค้ายอดฮิตมาแรงแซงทางโค้ง
Amado Gold Caviar Concentrate Serum นั่นเองนะฮะ เป็นเซรั่มที่มีส่วนช่วยทำให้ริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลง แล้วก็ฝ้ากระแลดูจางลงได้ครับ สารสกัดสำคัญของเขาครับ ตัวแรกนั่นคือสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำและยังไม่พอครับ เพิ่มเติมในส่วนของสารสกัดจากทองคำ 24K เข้าไปครับ ในส่วนของปริมาณของเขาครับ เราทำออกมาเป็นไซส์ใหญ่นะฮะ ขวดนี้ที่ทุกคนเห็นครับไซส์ 100 ml และตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะฮะ รีบหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าปกตินะฮะอย่างที่บอกไป 6 ขวด 999 บาท นี่คือที่สุดที่ทุกคนเคยได้ไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้ใครโทรทันเราเอาให้แบบส่งความสุขท้ายปีไม่จำกัดจำนวนสายเลยครับ รับฟรีขวดที่ 7 เพิ่มไป ขวดที่ 8 เพิ่มไป ขวดที่ 9 เพิ่มไป วันนี้ใครโทรทันรับไปเลย 9 ขวดจ่ายราคาเดิม 999 บาทครับ รีบหยิบมือถือขึ้นมานะฮะ แล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ ไซส์ใหญ่ครับ 100 ml ใหญ่บักเอ้งแบบนี้เลยขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณ 5 เดือนเต็มนะครับผมปกติแล้วราคา 6 ขวด 999 บาท แต่วันนี้ใครโทรทันครับ รับไปเลยทั้งหมด 9 ขวดครับ จ่ายราคาเดิม 999 บาท รีบหยิบมือถือนะฮะ แล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ ใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้ครับ รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก 50 บาทครับ เท่ากับว่าวันนี้จ่ายเพียง 9 ขวด 949 บาทเท่านั้นครับ หยิบมือถือขึ้นมานะฮะ แล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ ขอย้ำเป็นรอบสุดท้ายนะครับ Gold Caviar Serum วันนี้ครับ 9 ขวดเหลือเพียง 999 บาท รีบหยิบมือถือนะฮะ แล้วโทรมาเดี๋ยวนี้ครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2567